สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกะโมโตครับ
สองสามวันที่แล้วนะ
ครับ
คลิปล่าสุดที่เราลงกันไปนะ
อ่ะ ใช่ครับ
จะมีมิล่า
ฮะ
นะครับกระบะสีฟ้า
ครับ
จะมีห้าร้อยเซกนะฮะมิล่าเนี่ยราคาอยู่
อ่า
สองแสน กว่า
สองแสนกว่าใช่
ใช่ห้าร้อยเซกเนี่ยอยู่ เจ็ดแสน กว่า
ครับผม
ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยมีคนบอกว่าไงนะแพง
แพงใช่
ขายได้ไง
อ่า
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ รถที่เรามาขายเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
ครับ ครับ
ในคลับของเขาก่อนแล้วเช็คราคาตามสภาพที่เราลงเนี่ย
อ่ะ
ว่าสภาพที่เราลงเนี่ยถูกหรือแพง
ใช่
ผมกล้าพูดได้เลยถ้าเกิดผมขายแพงไม่มีคนแย่งกันซื้อแน่นอน
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปเกลี้ยงทั้งสองคัน
ครับ
ผมโคตรสะใจอ่ะจริงๆพวกที่บอกแพงอ่ะ
คือใช่ฮะก็อย่างที่บอกว่าบอกแล้วว่าช้าอดนะฮะจริงๆใช่
ใช่ และคันนี้ผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลย
อ่ะ
แพงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเลื่อนผ่านตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย
อ่ะ ครับผม
ไม่ต้องไปมองมัน
ใช่
มันไม่ใช่ของเราแน่นอน
อ่ะ
นะครับ คันนี้ผมบอกก่อนเลยนะ
ครับ
เบนซ์ ก่อนหน้านี้เราบอกแล้วตั้งแต่คลิป
อ่ะ
ดับเบิลยู หนึ่งสองสามคันนี้คือเบนซ์หนึ่งสองสามนะ
อ่ะ ครับผม
ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่าเราไปเจอคันที่ restore มา
อ่าใช่
ราคา สี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนอ่ะสี่แสนกว่าใช่ครับ
ผมไปเจอคันนี้มา
อ่ะ
ตกใจอ่ะ
ครับ
ผมบอกใครเห็นคันนี้ต้องตกใจแน่นอน
ใช่ฮะ
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ
สองสามศูนย์ อีเครื่องเดิมนะ
อ่ะ ใช่ครับ
และที่สำคัญรถมือเดียว
ใช่
คุณผู้ชมชอบไหมผมบอกเลยนะเตรียมกระเด็นได้เลย
แน่นอนฮะ
แน่นอนนะเบนซ์ลองขับยัง
ใช่ครับสภาพนี้คือลองแล้วลองผมเป็นคนไปเอามาเอง
โอ้โห สุดยอด
ขนลุก
และผมบอกเลยหาสภาพนี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่
และราคาที่ผมจะเปิดผมไม่เปิดแน่นอน สี่แสนห้าหมื่น ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเมกะโมโตไม่พอใจ
อ่ะ ครับผม
เดี๋ยวรอดูให้จบคลิปก็พอครับตอนนี้ให้พี่เบนซ์พาไปดูก่อนเลย
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคราวนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะมาชมเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม คันงามคันนี้นะฮะคุณผู้ชมลองดูเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะฮะเป็นไง
นี่ขอเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะครับ
อ่า
โครเมียมเงาสวยงามมากนะครับผมนี่โลโก้เบนซ์ยังอยู่ครบนะตรงนี้แล้วก็นี่โครเมียมชิ้นนี้ก็เงาสวยงาม
ครับ ครับผม กันชนเนี่ยสวยมาก
นี่เนียบมากครับผม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นยางนะฮะหรือว่าพลาสติกตรงกันชนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆใช่
ครับ ใช่นี่ดูตาไฟหน้านะครับสวยสมบูรณ์
ฮะคุณผู้ชม
คันนี้ปีอะไรนะ
คันนี้อ่าขอนิดนึงคันนี้เป็นปีหนึ่งเเก้าเจ็ดเก้า
โอ้โห
ฮะแล้วอย่างที่บอกนะว่าประวัติคันนี้คือรถป้ายแดงมือเดียวผมการันตีเลยว่ามือเดียวจริงๆคุณผู้ชมเครื่องเดิมติดจากโรงงานมาเลยคุณผู้ชมลองดูสีสันรอบคันนะฮะ
โอ้ย นี่ครับนี่ ไฟมุมส้มนะครับเส้นคิ้วโครเมียมนี่สันรถ
อ่าใช่ฮะ สีนะอ่าสีคุณผู้ชมลองดูสีนี่นะฮะก็มีเอ่อจริงๆรถประมาณสามสิบปีก็ต้องมีการทำใหม่อยู่แล้ว
สี ใช่ ครับผม
แต่ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือสวดทรงองค์เอวเขานะคุณผู้ชมนะสันเสริญทุกอย่างนะตรงกิ๊บเลยนะฮะคุณผู้ชม
นี่ นะสวย นี่แล้วก็อีกอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับล้อเดิม
อ่า
เป็นล้อเพราะว่าล้อเดิมเนี่ยจริงๆแล้วหายาก
ใช่
ส่วนใหญ่จะกลายเป็นล้อแต่งซะเยอะล้อเดิมๆนี่แหละครับหายากกว่าล้อแต่งอีก
หายาก ใช่ครับ แล้วล้อเขาอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้ผุไม่ได้อะไรคุณผู้ชมลองดูนี่โหคือจริงๆแล้วผมชอบตรงที่แบบเส้นสันเขาเนี่ยตรงคมนะฮะคิ้วเขาทุกอย่างเนี่ยโครเมียมคุณผู้ชมเห็นไหมอยู่ในสภาพที่ดีมากเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าอยู่เป็นรถมือเดียวแล้วก็เขารักษามาอย่างดีจอดในร่ม
ใช่ อ่าใช่นี้ คือรอดมาได้ยังไงมือเดียวตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเอ้ยหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
นะฮะ ใช่ ใช่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าฮะ
มือเดียวยาวมายาวมาก
ลองดูดิคือ คือเขาคือต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่มีผุเลย
หืม
ผมการันตีเลยเพราะมันสภาพมันสวยจริงๆคุณผู้ชมลองดูนะฮะ มาถึงฝั่งด้านซ้ายกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหมันคลาสสิกจริงๆด้วยไฟมุมส้มนะฮะ
เนี่ย แล้วไฟสภาพสวยสดสวยงามสมบูรณ์นะครับผม
อ่าใช่ คุณผู้ชมฮะโอ้โห
นี่นะนี่โครเมียมเงาเงา นี่ครับคมสันสวยๆชิ้นนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากเลยนะพี่เบนซ์
อ่า สมบูรณ์เลยดีกว่าคิ้วอ่ะผมบอกเลยว่าหลายบาทนะ
ใช่
หลายบาทถ้าคุณเปลี่ยนนะหลายบาทคิ้วเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์และสวยนะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงนะฮะอยากจะให้แพนมาตรงกระจกครับผม นี
นี่
่
ไออันข้างรบกวนตากล้องข้างบนนะครับ
อ่ะ
นี่อย่างคันที่เราที่เคยมีติดอ่ะ
อ่ะ
นี่คันนี้มีให้ดูเลยนะปีสี่สี่
อ่ะใช่ครับ
สี่ห้าสี่หก
คือจะเป็นป้ายภาษีรุ่นเก่า
ใช่ครับผม
คือจริงๆแล้ว มันแล้วแต่คนนะถ้าเป็นผมผมจะไม่ถอดออกนะ
ผมก็ไม่เอาออกนะคือแบบ
มันมันหาไม่ได้แล้วนะความคลาสสิกอ่ะ
มันหาไม่ได้แล้ว แล้วที่เป็นป้ายแท้ๆของทะเบียนเขาด้วยนะ
อ่าใช่ครับผม
อะไรอย่างคันนี้ให้เห็นเลยคันนี้เป็นหมวดเก่าด้วยครับนี่เป็นเก้าคอควายสองเก้าสองหก
อ่า อ่าใช่คุณผู้ชม
ได้เป็นหมวดเก่าแท้ตรงรุ่นเลย
อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะฮะคันนี้นะฮะชัดเจนสองห้าหกสามทะเบียนขาดนะครับขาดเดือนตุลานี่ผมชัดเจนนะผมขายอย่างนี้ผมไม่ได้ต่อให้นะฮะบอกกันชัดเจนเลยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดแพงอย่างที่คุณคิดแน่นอนกับสภาพรถแบบนี้คุณผู้ชมลองดูผมจะบอกก่อนเลยนะคันครั้งที่แล้วนะไม่เกินสองวันนะไปนะ
ไปเลยใช่
ไปนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะผมก็บอกเลยว่าคุณต้องรีบคุณลองดูดิ
คือถ้าพ่อผมจะบอกพี่เบนว่าตั้งแต่ผมเห็นหนึ่งสองสามมาคันนี้คือคันที่สวยที่สุดสำหรับผมเลยนะ
อ่า อ่าใช่แล้วแล้วมันได้ไปมือแดงอะไอ้มันได้ไปเดียวไปมือเดียวไปแดงโอ้ยพูดไปขนลุกไปอยากได้
ป้ายเดียว มือมือเดียวป้ายแดง รถมันสวยจัดไงพูดติดติดกันเลยทีเดียว
ใช่ฮะ มาถึงด้านท้ายกันบ้างคุณผู้ชมสิ่งที่สะดุดตาผมมากที่สุดคือดูคุณดูไฟ
ครับ
โอ้โหอยู่ในสภาพที่มันสวยงามมากๆคิ้วเขาเขาคุณดูดิ
สวยงามนะ
โอ้โหดูกันชนชนนี่คือมันไม่ได้บุบไม่ได้สลายอะไรเลยแล้วรูปทรงนี่อย่างที่ผมบอกอะว่ามันได้แบบ
ใช่ ครับ
ไม่ต้องเคาะไม่ต้องแต่งอะไรเลยคุณผู้ชมดูดิตั้งแต่ซ้ายจดขวาเนี่ยเป็นไง
สภาพสมบูรณ์มาก
สวยงามจริงใช่ฮะ อ่า
อ่าเดี๋ยวชมภายในกันนะครับ
ขออนุญาต อ่านิดนึง
นี่ปึ๊บ นี่ ภายในเป็นไงพี่เบนซ์
ก็โล่งๆสะอาดตาฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ผมชอบอ่ะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็คือความเดิมของมันนะฮะ
ใช่นี่ก็ที่ผมจะชอบบอกในหลายคลิปนะครับนี่พลาสติกด้านข้างนี้
อ่าครับผม
เพราะว่าพวกนี้เพื่อพลาสติกพออยู่ผ่านกาลเวลามากๆมันจะชอบแตก
อ่า
อ่าแต่อันนี้อยู่สมบูรณ์นะครับนี่ทั้งสองข้างเลย
ครับผมอ่า ขออนุญาตนะฮะใต้พรมนิดนึง
นี่ นี่ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับ
ยางอะไร
แม่แรง
แม่แรงเดิมนะฮะท้ายรถสวยมากผมบอกเลยสะอาดตาจริงคันนี้
ครับ พวกวอร์นิ่งติดขอบกระโปรงหลังเขายังอยู่เลยนะพี่
ใช่ฮะ
นี่แล้วก็ไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับผม
คือเขารักษาฮะรักษาความเดิมของมันจริงๆคันนี้ มาถึงด้านเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมลองดูเครื่องคันนี้นะเป็นเครื่องเดิมแต่แท้ที่ติดรถคันนี้มาเลย
ใช่ครับของเดิมติดรถเขาจะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งห้า นะครับเป็น
อ่าใช่ฮะ
สองพันสามร้อย ซีซี นะครับผม
สี่สูบเบนซิน
นี่ ใช่แล้วนี่ให้ดูสภาพนะครับนี่คือรถสามสิบกว่าปีอะพี่
นะ คือต้องบอกงี้ก่อน
สภาพแบบ
ว่า
สวย
คันนี้ไม่เคยดมแก๊สเลย
อือหือ
ไม่เคยเลยนะฮะเครื่องเดิมๆอ่า
เนี่ยนะครับดูตามซีนนะนี่แล้วขอสตาร์ทโชว์เลยได้ไหม
อ่ะนิดนึงได้ไหม
สามสิบกว่าปีอะสามสิบกว่าปีเนี่ย
อ่า ใช่ฮะคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมดูนะความ firm ของเครื่องตัวนี้นะที่เขาดูแลอย่างดีว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไง คุณผู้ชม รถนะฮะไม่ใช่สามสิบกว่าปีนะน้องก็พูดผิดพอดีมันปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าปีเกิดผม
อ๋อเหรอ
สี่สิบสองปี
โอ้โห
คุณผู้ชมดูเครื่อง
บอกเขาด้วยว่า
เป็นไง
นิ่งนิ่ง
ชึ่งเดียวติด
ชึ่งเดียวติด
นิ่งใช่
นี่มิเก็บเมื่อกี้ผมให้ตากล้องลืมให้ตากล้องโฟกัสนิดนึงตรงเนี่ยตรงเอลิ้นเร่งคันนี้
อ่ะ ครับ
ว่าเมื่อกี้ผมสตาร์ทแบบชึ่งไม่ได้แตะคันเร่งมันเลยด้วยนะ
อ่ะใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ให้ดูอีกทีเลยไหม
อ่าอีกที
อ่ะอีกทีนะอย่าดูตรงลิ้นเร่งนี้นะ
อืม ใช่ฮะ
ว่าผมไม่ได้ยุ่งกับคันเร่งเลยนะ
คือผมรับประกันเลยว่าคันนี้คุณผู้ชมขับทางไกลได้สบายรับประกันว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนี่เดี๋ยวดูนะฮะ
อ่ะอีกทีนะ
เป็นไงฮะ คือรถอายุสี่สิบกว่าปีเครื่องคุณได้ขนาดนี้และขับดีมาก
ใช่ แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้วอร์มมาก่อนนี่นะดูนะนี่นะผมวางมือให้ดูเลยว่าเครื่องยังเย็นอยู่เลยนะ
อ่า อ่าใช่
ชึ่งเดียวติด
ครับผม
โหแน่นอนจริง อ่าเมื่อกี้ต่อนิดนึงนะครับผมลืมบอกเพจอันนี้ไป
อ่ะ ครับ
อันนี้คือเพจเดิมของเขานะครับนี่
ครับ
จำสี่ตัวท้ายไว้นะเก้าสองเก้าห้า
ครับผม
นี่นะครับเลขคัสซีเขาอยู่ตรงนี้ นี่ เก้าสอง เก้าสองเก้าห้านะครับผมนี่ก็คือเป็นเพจเดิมติดรถของเขามา
ครับผม อ่าใช่ฮะตรงเลย
แต่ด้วยคันนี้ปีมันลึกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้ามันก็เลยยังไม่มีในระบบที่ผมใช้เช็คในเว็บ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับผม
ครับผม
มาถึงด้านภายในกันบ้างนะคุณผู้ชมนะผมขออนุญาตนะเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายฮะ
โหใจสั่นมือสั่นเลยพี่เบนซ์
อ่า
นี่นะครับสภาพสวยงามมาก
ครับ
นี่คือแบบงานหนังเขาแบบสวยงามมากเลยนะพี่แล้วเนี่ยโครเมียมเงาเลยอะ
ใช่ คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
บอกกันนะหนังเดิมหมดเลย
แล้วคันนี้คือเป็นหนังเดิมหมดเลยนะ
ใช่หนังเดิมแน่นอน
สภาพสวยแบบผมแบบสวยมากไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับผมนี่เกณฑ์นี้ก็ยังอยู่นะนี่
ใช่ฮะ อ่า
อ่ะแล้วอันนี้จะเป็นระบบมือหมุนนะครับนี่
ใช่ครับคันนี้เป็นอัตโนมือนะฮะคุณผู้ชม
หมุนลงให้ดู อุ้ยแต่มันเบานะ
ใช่เบาไม่หนัก
เบามากนี่นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวลงอีกที่ นี่นะกระจกข้างนี่นะครับขึ้น
อ่า
ลงนี่
ทุกอย่างคันนี้จะเป็นระบบเมนวลนะฮะระบบ
ใช้ได้นะครับ อันนี้ขึ้นลงได้
มือนะฮะเมนวลนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วผมเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่คือ สัมผัสได้คืออะไรไหมกลิ่น
โอ้ใช่พี่
กลิ่นเบนซ์คุณผู้ชมนะฮะ
เมื่อกี้ตอนผมไปลองสตาร์ทให้ดูกลิ่นหนังเบนซ์แบบ
อ่ะ ต่อมาเห็นไหม
หอมมาก
เบาะนะฮะคือภายในต้องบอกก่อนคันนี้เป็น เอ็ม บี Tech Blue นะฮะสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคุณผู้ชมนะคุณสภาพดีมากๆจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคือหนังเดิมๆของเขาจากโรงงานอ่ะสวยๆเลยอ่ะ
ครับผม นี่นะครับแน่นๆเลย
อืมไม่รู้จะบรรยายยังไงคือจริงๆเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะฮะเบาะเบอะนี่พรมทุกอย่างนะฮะ
สวยงามมาก ใช่ คือเบาะน้ำเงินคอนโซลน้ำเงินพรมข้างในน้ำเงินกาบประตูน้ำเงิน
อ่า ใช่ครับผมคือคุณได้ภายในสวยขนาดนี้โอ้โห
หมูมีใช้ไปกว่าครึ่งนะพี่
เออ นี่โอ้โหต่อมาอยากจะให้ดูแดชบอร์ดหน้าหรือว่าคอนโซลหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โห รถสี่สิบสองปีคุณผู้ชมดูดูคอนโซลเขาดิคือการที่จะเก็บรถได้อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมมันหนึ่งนะไม่จอดตากแดดแน่นอน
ใช่ครับ
นะแล้วก็หนังหนึ่งเขาไม่แตกเลยสภาพช่ององค์ช่องแอร์ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมนะฮะเดิมทุกอย่างจริงคุณผู้ชมลองดูวิทยุ
คือไม่ตากแดดอย่างเดียวไม่พอนะพี่เบนซ์จากประสบการณ์ผมอะต้องเป็นห้องที่คุมอุณหภูมิด้วยนะ
อ่ะ ครับผม อ่าใช่คุณผู้ชม
เพราะว่ามันจะมีความชื้นมีอะไรบางทีทำให้หนังเสียหายได้เหมือนกันนะครับ
อืม อ่าโอเคลืมบอกนิดนึงนะฮะว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะแล้วเข้านิ่มมากเดี๋ยวตอนขับรีวิวนะเดี๋ยวจะให้น้องอุ้มนะฮะ
วิทยุเดิม
ขับดู อ่าใช่คุณผู้ชมลองดูดิ
หมูวิทยุเดิมอย่างนี้หามาจากไหนเนี่ย
ทุกอย่าง
ไม่บอกบรรยายเขาดิ
พี่
อ่าคุณผู้ชมฮะมีวิทยุฮะ วิทยุเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะคุณผู้ชมนะนี่ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะฮะวิทยุก็เป็นของเดิมสวยงามมาก
ผมจะใช้เป็นไหมเนี่ย
ใช่ฮะจริงๆเราควรจะเก็บไว้อย่างนี้นะวิทยุบอกเลยนะไม่ควรไปเปลี่ยนเลยนะคุณค่าของมันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนี่เท้าของเท้าแขนเป็นไงอยู่ครบทุกอย่าง
ใช่
มาถึงด้านภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมนะขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวา
นี่นะครับผมหนังผมต้องบอกว่าหนังสวยงามมากๆนะครับและนี่โครเมียมสภาพสวยงามนะครับนี่ตรงนี้มือจับอยู่นะครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับผม ครับ
และนี่เดี๋ยวก็หมุนกระจกลงให้ดูนะครับลื่นๆเลย คือมันลงแบบเบามากอ่ะพี่ผมจับใส่สองนิ้วเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ฮะ
อ่ะขึ้นเบาขึ้นก็เบาๆเช่นกันนะครับนี่อ่ะลงให้ดูอีกที่
ครับผม ครับ
นี่กระจกปรับลงข้างครับขึ้น อ่ะลง อ่ะ เนี่ยครับใช้ปรับขึ้นลงได้ครับ
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมนะฮะมาดูนะครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับอันนี้ผมบอกกันตรงๆเลยคุณผู้ชมมีขาดนิดนึง
อ่าตรงนี้นะครับ
อ่าเห็นไหมชี้กันให้เห็นเห็นเลยคุณผู้ชมแต่ว่าหนังเขายังเป็นหนังเดิมทุกอย่างแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยไม่ได้ทรุดเลย
อ่านี่ครับ
แน่นๆเลยคุณผู้ชม ยังถือว่าสวยงามนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
ต่อมาที่พวงมาลัยคุณคุณผู้ชมดูพวงมาลัยเป็นสีก้านเดิม อยู่ในสภาพที่สวยและดี นะฮะหนังเหนิงนี่สมบูรณ์เลย
ใช่ครับ
สมบูรณ์จริงๆนะฮะคุณผู้ชมนะฮะอ่าอีกนิดนึงครับแพนมาหน่อยอยากจะให้ดูไมค์คือไมค์อ่ะรถสี่สิบกว่าปีอ่ะคุณรักษาได้ขนาดนี้คือความใสของมันอ่ะเป็นไงอ่ะแล้วก็เลขไมค์อ่ะเลขไมค์วิ่งที่
ดูแลดีมากนะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์แน่นอนคุณผู้ชม มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมมาขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาฮะ
อ่าดูแผงประตูนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าสวยมากๆเช่นกันครับผมนี่นะครับลายหนังสวยงามนะนี่ลายหนังนี่คมชัดนะครับนี่โครเมียมเงานะสวยงามครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ่าตัวนี้เก๊ะอยู่นะครับใช้ได้นี่แล้วก็กระจกลงนะครับ
อ่าที่เคบุรี ครบ
ลงลื่นๆเช่นกันนะครับลงเบาๆเลยครับผมขึ้น นี่ครับ
อ่าต่อมานะไม่ใช่ว่าจะสวยแต่ด้านขวาคุณผู้ชมนะลองมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะผมชอบความที่มันเป็นหนังเดิมได้กลิ่นเดิมๆนะคุณผู้ชม ข้างนี้สวยงามมากนะทุกอย่างอุปกรณ์คิ้วโครเมียมทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็เก๊เคียบุหรี่มองเห็นป่ะไม่รู้ยังอยู่ครบทุกอย่างนะขออนุญาตหมุนกระจกนิดนึงเป็นไง
ครับ
อ่า กระจกถือว่าดีนะคุณผู้ชมอาจจะหนักมือนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วข้างหลังมันไม่ค่อยมีใครเปิดนะแต่ว่ายังลื่นอยู่ใช่ฮะแต่ไม่ใช่ปัญหาเลยตรงนี้นะต่อมาที่เบาะนี่ความเดิมของมันคุณผู้ชมดูดิโหหนังนี่เขาแบบ
ครับ ใช่ไม่ใช้บ่อยเท่าข้างหน้า ครับ
ลื่นๆเลยสัมผัสนี่แบบโอ้โหคือคือคุณผู้ชมขับรถสมัยใหม่ไม่ไม่มีการสัมผัสหนังได้อย่างนี้แน่นอนนะ
<laughs> ใช่
ความคลาสสิกของมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมลองดูนี่ทั้งเบาะนั่งพนักพิงทุกอย่างสีน้ำเงิน เอ็ม บี Tech Blue สวยๆจริง
อยากให้ตากล้องแพนถึงตรงแบบแผงซาวหลังเลยนะว่าแบบแผงสาว
ๆอ่า
<laughs> แผงซาวหลังก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ช่องลำโพงสวยๆเลยครับ
อ่าใช่ครับเป็นพรม สีน้ำเงินนะคุณผู้ชมลองดูดิ นี่และสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่ผมชอบมากที่สุดอาจารย์ความคลาสสิกคือการดึงข้างล่าง
นี่ เท้าแขน ใช่
ปุ๊บโอ้โห
สมบูรณ์
สบายจริงๆเลยนะฮะโอ้โหมีทับแขน
คือ คือจะหาว่าผมเวอร์ก็ได้นะแต่ผมว่าสภาพภายในคันนี้แทบไม่ต่างกับรถป้ายแดง
อืม อ่าสวยครับใช่
ภายในคือสวยมากอ่ะ
สี่สิบปีคุณผู้ชมลองคิดเอาแล้วกันได้ขนาดเนี้ย
ใช่
ทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมพี่เบนซ์น้องอุ้ม
ครับ ครับ
นั่งอยู่ในรถ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ต้องบอกก่อนเลยนะอันดับแรกที่ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะ
ครับ
แอร์เย็นมาก
ใช่เย็นจริง
ขนาดฟิล์มใสขนาดนี้นะ
ใช่
บอกเลย
อ่า
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับคุณผู้ชมเนี่ยลองดู
นะ ดูภายใน คอนโซลคอนโซลนะฮะ
คือทุกอย่างอยู่อย่างที่บอกนะเป็นของเดิมหมดทุกอย่างนะและสภาพใช้งานได้อ่ามีใช้ไม่ได้อย่างเดียวนิดนึง
หาวิทยุ
วิทยุผมบอกเลยอันนี้เป็นของเดิมติดรถมานะซึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยถูกไหมอุ้ม
ใช่แต่ว่าตัว texture ข้างในของเขายังใช้ได้นะอ่ะเนี่ยดูนะผมโยกเนี่ยผมขึ้นเห็นปะ
อ่า คือเท็กเจอร์ texture ทุกอย่างใช้ได้
มันยังใช้ได้อยู่นะแล้วเนี่ยผมเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนช่องของเขาเห็นปะ
แต่ คุณไปไล่เอาเอง
มันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าตัวระบบข้างในอ่ะผมไม่รู้นะ
อ่า
มีร้านรับทำนะ
อ่า
ครับ
ผมสามารถแนะนำให้ได้ครับแต่ผมไม่ทำให้
ครับ อ่า
อ่าชัดเจน นะฮะ
ต่อมา
อ้าวลองกันเลย
การขับขี่ฮะ
อ่า สักครู่ครับผม
กับเกียร์กระปุกธรรมดานะคุณผู้ชม
นี่นะดีนะตอนเมื่อกี้ผมอยู่สามนะผมจะได้เข้าสองนะดันปุ๊บนิ้วชี้นิ้วเดียวนะ
อ่า อ่า
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะรถคันนี้เนี่ยทั้งสามคนผมอุ้มเบนซ์ลองขับหมดแล้วทั้งสามคน
อ่า ครับ ใช่
นี่ปุ๊บ
รักเลย
โอ้ขับดีมากอ่ะ
โหขับดีแบบ
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อว่ายังมีหนึ่งสองสามที่แบบสภาพแบบ ผมให้หย่อนจากป้ายแดงไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
อ่า
คือสภาพมันแบบโหเฉียดป้ายแดงมากอะคันนี้
ใช่ฮะ
แล้วโดยเป็นเป็นสภาพที่เหมือนป้ายแดงแบบรถมือเดียวมา
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นรถแบบเป็น restore อ่ะก็คือเป็นรถที่เขาแบบเก่าเก็บแล้วดูแลรักษามา
เออ ใช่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 
โหเห็นแล้วสภาพแล้วแบบอืมสวยมาก
คือถ้าเกิดการ restore เนี่ยคือการหุ้มหนังใหม่ทุกอย่างใหม่หมดทำให้คล้ายๆป้ายแดงมากที่สุดแต่คันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าหนังเดิมหมดเลย
ใช่ฮะ
ครับ
นะ
ตั้งแต่หน้ายันหลังเลยฮะ
หนังเดิมหมดเลยครับดูดิครับ อ่ะกลับมาต่อเรื่องการขับขี่
อ่ะครับ
อ่ะ
อ่า
พี่เป็นไง
ก็เมื่อกี้ลองเครื่องแล้วก็คือเครื่องอัตราเร่งผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลย
อืม
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้ที่เปลี่ยนให้ดูครับนิ่มๆเลยครับผม
ครับ
ส่วนช่วงล่างเบนซ์ยังไงก็นิ่มแน่นอนครับผม
เบนซ์ก็คือเบนซ์นะฮะ
แล้วคันนี้ก็คือนิ่มยังแบบอยู่ในที่แบบ ค่อนข้างสมบูรณ์เลย
คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรใหม่เลยเพราะลูกมงลูกหมากอะไรนี่ไม่มีดังโชคเช็คทุกอย่างไม่ดัง
ใช่
คือช่วงล่างเงียบเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่แล้วก็ให้ดูต่อหน้าปัดนิดนึงนะครับนี่ความเร็วขึ้นนะแล้วก็ตัววัดแรงดันน้ำมันเครื่องอุณหภูมิระดับน้ำมันใช้ได้นะครับแล้วก็นาฬิกาใช้ได้นะตอนนี้คือสี่โมงสิบห้าโดยประมาณนะดูของผมเห็นไหม
อืม
สี่โมงสิบห้า
ครับ
ใช้ได้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวจะเชนเกียร์ลงอีกทีที่ตึ๊ดอ่ะเกียร์สองแล้วกัน
เนี่ย
นะเนี่ย นิ่มๆปื๊ด
สบายสบาย
แล้วก็นิ้วเดียวนิ้วเดียวตึ๊ด ตึ๊ดเข้าสาม
คือ สายจะบอกว่าสาย ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ถ้าคุณพลาดคันนี้นะโอ้โหคุณเสียใจแน่นอน
เสียใจ
จะบอกเลย
ผมบอกเลยคนเล่นรถเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันมีคุณค่าแค่ไหน
ใช่
ใช่
กับรถมือเดียวและสภาพแบบนี้เนี่ยอ่าอุ้มเอากันแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
เชียงใหม่ถึงไหม
ผมให้ไปเชียงใหม่แล้วผมกลับไปเที่ยวใต้อีกรอบด้วย
อ่ะไปเลยมา
สบายนะ
สบาย
คุณการันตีนะลูกผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดได้อยู่ไกลๆต่างจังหวัดถ้าอยากได้คันนี้ครอบครองนะ
อ่า
ผมให้อุ้มขับไปส่ง
อ่า
บริการดุจญาติมิตรคิดตังค่าส่งเช่นเคย นะ
ถึงมั่นใจคันนี้ถึงแน่นอนพี่
โอ้โห
ขับแล้วชอบเลย
อ่ะเมื่อกี้ค้างกันอยู่ข้างหลัง นี่นะฮะ สวยมาก ผมเดิมข้างหลังนะฮะ เห็นไหมฮะ
คือคันนี้ผมอยากแบบสมมตินะจินตนาการว่าเราหลับตาใช่ไหมพี่
อืม
แล้วถนนตรงเนี้ยถนนพวกเนี้ยคือทางด่วนมันเยอะแยะไปหมดแล้วแหละ
อืม
สมมุติถ้าเราขับคันนี้ไปเล่นขับเล่นถนนแบบถนนราชดำเนินที่ยังมีสภาพเป็นวังเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเราแบบขึ้น time machine ย้อนยุคกลับไปเลยนะเพราะสภาพคันนี้คือแบบเหมือนป้ายแดงในวันนั้นน่ะคือแบบผมว่าผมผมไม่เคยเจอหนึ่งสองสามสวยขนาดเนี้ย
เนี่ย
ก็ถ้าพลาดไปยังไม่รู้เลยว่าจะหาได้สวยขนาดนี้มาฝากกันอีกหรือเปล่านะ
เนี่ยใช่
ต้องบอกไว้ตรงๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า
ครับ
Benz หนึ่งสองสาม
ครับ
สองสามศูนย์ อี
ครับ
รถมือเดียวปีเจ็ดเก้าคันนี้
ใช่ ใช่
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิป
อ่ะ
บอกว่าปกติที่เขาไป restore กันมา
อ่ะ
ตั้งขายอยู่ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
ใช่ครับ
คันนี้ผมบอกเลยไม่ใช่รถ restore
อ่ะ
แต่เป็นรถเก่าเก็บ
ใช่ มือเดียว
มือเดียวเก่าเก็บ
อืม
คุณเอาแค่คำว่ามือเดียว
ใช่
ไปหาจากไหน
ป้ายแดงมือเดียวจริงๆ สภาพขนาดนี้
เปิดให้ราคาถูกๆเอาไหม
ครับ
ซื้อให้ทันนะ
ครับผม
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้ยบ้าไปแล้ว
จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แพงผ่านเลย
อะ ครับผม
ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะคุณไปซื้อมาสภาพเขาเรียกว่าสภาพเน่าๆดีกว่าห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นในตลาดมีนะที่เป็นเครื่องจงเครื่องเจเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณผู้ชมไปทำสีปะผู
อ่า โอ้โห
ไปทำทุกอย่างไป restore ให้มาเหมือนคันนี้
ทะลุ ใช่
ผมบอกเลยสี่แสนก็ไม่อยู่
ทะลุแน่นอน ทะลุแน่นอน
นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกาโมโตครับ
ครับผม ซื้อกันให้ทันนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ